เรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลครับ ขออนุญาตมีส่วนร่วมครับท่านประธานในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านประธานครับหากเราย้อนไปในวันที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินมาชี้แจงและแถลงนโยบายต่อสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเมื่อปีที่แล้ว เราทุกคนในสภาทราบดีครับว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเป็นนโยบายที่รัฐบาลนั้นให้ความสำคัญมากแค่ไหน เพราะนโยบายการแจกเงินหมื่นผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลแทบจะเป็นนโยบายเดียวเลยครับที่รัฐบาลนั้นเขียนข้อความ ชัดๆอย่างตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมมีตัวเลขกำกับอยู่ในเอกสารคำแถลงนโยบายเมื่อเทียบกับนโยบายอื่นครับที่อาจจะมีการใช้ข้อความคำพูดที่ฟังดูกว้างๆซึ่งง่ายต่อการที่รัฐบาลนั้นอาจจะเปลี่ยนใจไม่ทำในอนาคต แต่ท่านประธานครับสิ่งที่เราทุกคนไม่ทราบและไม่คาดคิดณวันนั้นครับ ก็คือไม่ถึงสี่เดือนครับหลังจากสภานั้นอนุมัติงบประมาณปีหกเจ็ดให้รัฐบาลนั้นไปใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินด้วยกรอบวงเงินถึง สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาท ท่านนายกครับจะกลับมาที่สภาแห่งนี้ เพื่อมาขอเติมเงินครับให้สภาเติมเงินให้ท่านไปใช้อีกผ่านการออกพรบงบเพิ่มเติมที่เรากำลังพิจารณาอยู่ณเวลานี้เพื่อเพิ่มกรอบวงเงินครับอีก หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทรวมมาเป็น สามจุดหกศูนย์สอง ล้านล้านบาทและเพื่อต่อลมหายใจให้กับนโยบายเรือธงของรัฐบาล แน่นอนครับท่านประธานว่าการเปลี่ยน วิธีการในการมาหาเงินด้วยวิธีการแบบนี้เป็นสิ่งที่ท่านไม่เคยพูดกับประชาชน ไว้ก่อนการเลือกตั้งไม่ได้พูดกับสภาวันที่แถลงนโยบายไม่แม้กระทั่งพูดกับสภาในวันที่มาขออนุมัติงบประมาณปีหกเจ็ด แต่ถ้าจะบอกว่าผมตกใจกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็คงจะเป็นการโกหกพี่น้องประชาชนครับ เพราะความจริงแล้วการเปลี่ยนแปลงแหล่งที่มางบประมาณของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้น ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงหนึ่งในหลายรายละเอียดครับเกี่ยวกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่ถูกเปลี่ยนแปลงมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วและก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงอีกกี่ครั้งในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดครับว่าใครบ้างที่จะได้รับเงินหมื่น คนที่จะได้รับนั้นต้องลงทะเบียนหรือไม่ เขาจะได้เงินวันไหน เขาจะนำไปซื้อสินค้าอะไรได้หรือไม่ได้และร้านค้าที่รับเงินดิจิทัลนั้นมาจะสามารถแปลงเป็นเงินสดได้เมื่อไหร่ ท่านประธานครับการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดเกี่ยวกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนี้มันยิ่งตอกย้ำให้เห็นชัดครับ ว่าแม้นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นนโยบายเรือธงที่อาจจะกำหนดความอยู่รอดและชะตากรรมของท่านนายกรัฐมนตรี แต่นโยบายนี้ครับก็ไม่ได้เป็นนโยบายที่รัฐบาลนั้นคิดมาอย่างดีเหมือนกับที่ท่านมักจะอ้างครับแต่เป็นนโยบายที่ท่านคิดไปทำไป แต่ในขณะที่รัฐบาลนั้นอยู่ในสภาวะคิดไปทำไปครับ สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ก็ต้องตั้งหลักกันให้ดีเหมือนกัน ว่าเราจะใช้หลักคิดหรือหลักเกณฑ์อะไรครับในการตัดสินใจว่าจะอนุมัติงบประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทให้กับรัฐบาลเพิ่มเติมหรือไม่ ผมเลยจำเป็นต้องย้ำกับท่านประธานครับ ว่าโจทย์ในวันนี้ ไม่ใช่การลงมติเพื่อวินิจฉัยว่าเศรษฐกิจเราดีหรือไม่ดี เราทุกคนทราบดีครับ ว่าเศรษฐกิจเรานั้นซบเซา เป็นเหมือนกับคนที่ทั้งป่วยและต้องการยารักษาระยะสั้นและคนที่มีร่างกายอ่อนแอที่ต้องการแผนฟื้นฟูสุขภาพในระยะยาว เช่นเดียวกันครับท่านประธานโจทย์ในวันนี้ก็ไม่ใช่การมาลงมติครับเพื่อจะไปทำนายว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้นจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้หรือไม่ เพราะพูดตามตรงครับไม่ว่าท่านจะออกแบบนโยบายดีหรือแย่แค่ไหนการโยนเงิน ห้าแสนล้านบาทเข้าไปในระบบเศรษฐกิจก็ย่อมจะทำให้เศรษฐกิจนั้นต้องถูกกระตุ้นขึ้นมาในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่คำถามหรือโจทย์ที่สำคัญในวันนี้ครับท่านประธาน คือคำถามที่ว่าการเทหมดหน้าตักเพื่อนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเป็นการตัดสินใจและมาตรการทางเศรษฐกิจที่คุ้มค่าที่สุดแล้วหรือไม่ หากผมจะขออนุญาตสรุปมุมมองของพรรคก้าวไกล ที่ได้มีการอภิปรายมาตลอดหนึ่งวันที่ผ่านมานั้นในหนึ่งประโยคครับ พรรคก้าวไกลเรามองว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเป็นนโยบายที่ได้ไม่คุ้มเสีย เพราะในมุมนึงครับท่านประธานประโยชน์ที่ประเทศและพี่น้องประชาชนจะได้จากนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้นก็เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม ขนาดของการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ก็ไม่รู้ครับ ว่าตกลงแล้วจะเป็นลมทะเลหรือเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจ การกระจายตัวของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจครับก็อาจจะไปกระจุกอยู่แค่ในบรรดาบริษัทขนาดใหญ่ ซึ่งถูกเอื้อครับผ่านการออกแบบเงื่อนไข อันแยบยลเกี่ยวกับการแปลงเงินดิจิทัลเป็นเงินสดที่กลายเป็นการกีดกันผู้ประกอบการรายย่อย ส่วนความยั่งยืนของการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ตครับ ก็อาจจะเป็นไปอย่างจำกัด ทำได้เพียงแค่การเพิ่มการบริโภคระยะสั้น แต่ไม่นำไปสู่การลงทุนที่ส่งผลระยะยาวและมีตัวคูณทางเศรษฐกิจที่สูงกว่า การพยายามจะคาดการณ์ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ประชาชนได้จะถูกใช้ไปกับรายจ่ายลงทุนนั้นก็เป็นเพียงเทคนิคครับ ในการเลี่ยงกฎหมายมากกว่าสมมุติฐานที่มีหลักการหรือว่าข้อมูลใดๆมาอ้างอิง แต่ในมุมกลับกันครับ ราคาที่พี่น้องประชาชนและประเทศนั้นจะต้องจ่ายหรือเสีย ไปกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้นกลับเป็นไปด้วยเครื่องหมายตกใจครับท่านประธาน ราคาที่ผมพูดนี้ก็ไม่ได้หมายถึงแค่หนี้สาธารณะครับที่รัฐนั้นจะต้องมาเก็บจากลูกหลานเราในอนาคตที่ต้องเพิ่มขึ้นโดยตรงอย่างน้อย สองแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาทจากการเบ่งงบประมาณ สอง ปีติดครับเพื่อกู้เงินมาทำดิจิทัลวอลเล็ตเป็นการเฉพาะ แต่ราคาที่ผมกำลังพูดถึงนั้นครับก็ยังหมายถึงค่าเสียโอกาสที่เราต้องเริ่มจ่ายตั้งแต่วันนี้ครับ ในรูปแบบของนโยบายหรือมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนต่างๆที่รัฐบาลต้องตัดออกไปเพื่อโยกงบมาทำดิจิทัลวอลเล็ต ไม่ว่าจะเป็น สี่หมื่นสามพัน ล้านบาทในงบประมาณปี หกเจ็ด หรือ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาทในงบประมาณปี หกแปด รวมกันเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อย ล้านบาท ดังนั้นครับท่านประธาน สิ่งที่เพื่อนๆสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ต้องคิดดีๆนะครับ ก่อนที่จะไปกดปุ่มเห็นชอบกับงบที่รัฐบาลมาขอเพิ่มเติมในวันนี้ ก็คือโครงการหรือนโยบายอะไรบ้างครับ ที่เสี่ยงจะถูกรวมอยู่ในก้อน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทนี้ที่รัฐบาลนั้นต้องตัดออกหรือว่าไปเบียดบังงบประมาณเพื่อเอาไปทำดิจิทัลวอลเล็ต หรือถ้ามองอีกมุมนึงครับ คือคำถามที่ว่าเรากำลังสูญเสียโอกาสอะไรบ้าง จากการไม่มีงบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทก้อนนี้เพื่อไปช่วยเหลือประชาชนหรือแก้ปัญหาประเทศด้วยวิธีการอื่นที่ไม่ใช่ดิจิทัลวอลเล็ต แน่นอนครับท่านประธานถ้าผมมาใช้เวลาที่เหลือในวันนี้มาตั้งคำถามกับรัฐบาลว่าทำไมถึงไม่ใช้งบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ห้าพัน ล้านบาทก้อนนี้กับดิจิทัลวอลเล็ตไปใช้กับนโยบายของพรรคก้าวไกล ท่านก็คงตอบผมกลับมาครับ ว่าท่านคิดนโยบายของท่านมาดีแล้วเรื่องอะไรท่านจะต้องไปทำนโยบายของพรรคอื่น ท่านอาจจะคิดในใจด้วยครับ ว่าแล้วพรรคก้าวไกลมันจะไปรู้อะไรดีกว่าพรรคเพื่อไทยที่ท่านชอบพูดว่าเป็นพรรคที่หาเงินได้และใช้เงินเป็น ดังนั้นครับท่านประธานวันนี้ผมจะไม่เสียเวลาไปเถียงกับท่านครับ ว่านโยบายเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยหรือนโยบายเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลดีกว่ากันตอบโจทย์กว่ากัน แต่ผมเพียงจะชี้ให้เห็นครับว่าหากรัฐบาลนั้นดึงดันเดินหน้าทำโครงการและนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตต่อไปรัฐบาลเพื่อไทยเองนี่แหละครับอาจจะไม่มีงบประมาณเพียงพอในการมาทำตามนโยบายอื่นๆที่พรรคเพื่อไทยเคยสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งอาจจะเป็นนโยบายครับที่เข้าท่าและช่วยเหลือประชาชนได้ตรงจุดกว่าดิจิทัลวอลเล็ตด้วยซ้ำที่ผมพูดแบบนี้ครับท่านประธานเพราะหากเรายึดนี่ครับ เอกสารนโยบายครับ ที่พรรคเพื่อไทยส่งให้กับกกตก่อนการเลือกตั้ง นอกจากนโยบายเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตแล้วนะครับในเอกสารนี้ยังมีนโยบายที่พรรคเพื่อไทยเสนอไว้อีกหกสิบเก้าข้อ รวมกันเป็นเจ็ดสิบข้อมีการใช้งบประมาณรวมกันประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทถ้าเอางบของดิจิทัลวอลเล็ตออกไป สามปีข้างหน้าคงเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วครับว่ารัฐบาลนี้จะสามารถรักษาคำสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนได้กี่ข้อ แต่สิ่งที่เราเริ่มเห็นตั้งแต่วันนี้แล้วครับ ก็คือพอรัฐบาลไม่สามารถหางบประมาณสำหรับดิจิทัลวอลเล็ตตามที่ได้โม้ไว้ในเอกสารที่ส่งให้กกตฉบับนี้ที่เขียนเอาไว้นะครับว่าท่านจะหาได้ สองแสนหกหมื่น ล้านบาทจากรายได้รัฐที่เพิ่มขึ้นในปี หกเจ็ด และอีก หนึ่งแสนล้านบาทจากภาษีที่ได้กลับมาจากผลคูณทางเศรษฐกิจของดิจิทัลวอลเล็ต รัฐบาลก็ดูจะไม่เคอะเขินนะครับในการตัดงบและก็ตัดหางปล่อยวัดนโยบายอื่นๆ เพื่อเก็บเงินทุกบาทครับมาเทหมดหน้าตักให้กับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตและรักษาหน้าตัวเอง แม้การตัดสินใจแบบนั้นอาจจะต้องแลกมาด้วยความยากลำบากของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศซึ่งผมจะขออนุญาตฉายภาพให้ท่านประธานเห็นทั้งหมดสามตัวอย่างด้วยกัน ตัวอย่างที่หนึ่งครับท่านประธานเพื่อนสมาชิกของผมท่านสิทธิพลก็ได้เกริ่นไว้ไปนิดนึงแล้ว ก็คือการเทหมดหน้าตัก ของรัฐบาลกับดิจิทัลวอลเล็ตนั้นอาจจะต้องแลกมากับการมีนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษามากขึ้นกว่าเดิม ท่านประธานครับหากเราอ้างอิงรายงานของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาปีนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับ ที่ข้อมูลระบุว่าเรามีเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาทะลุหนึ่งล้านคน เป็นตัวเลขที่นักวิชาการของกสศเองครับ ก็ได้คาดการไว้จากแบบสอบถามว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวจากประมาณ ห้าแสน กว่าคนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเชื่อครับว่าท่านนายกนั้นก็ไม่ได้อยากจะเห็นเด็กของเราไม่ได้เรียน ผมเองก็รู้ครับว่าท่านนายกก็ให้ความสนใจและความจริงก็เคยสมทบทุนมาช่วยแก้ไขปัญหานี้ตั้งแต่สมัยที่ท่านทำงานอยู่ในภาคเอกชน แต่ด้วยความเคารพท่านประธาน ความตั้งใจดีของท่านนายกเพียงอย่างเดียวมันไม่พอครับ หากท่านไม่พร้อมจะลงทุนในการแก้ปัญหาที่ท่านพูดเองว่าเป็นปัญหาที่มีความสำคัญ ยิ่งในเมื่อสถิติข้อมูลก็บ่งบอกชัดครับ ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่ง ของเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษานั้นก็เป็นเพราะสภาวะความยากจนและไม่มีเงินเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในการเรียน ถ้าท่านไม่เชื่อผมว่าจะแก้ปัญหานี้ได้มันต้องเพิ่มงบในการแก้ไขปัญหานี้ท่านเชื่อพรรคท่านเองก็ได้ครับ ที่ดูเหมือนจะเข้าใจปัญหานี้ดีครับเพราะหากเราพลิกไปดูครับ เอกสารในที่พรรคเพื่อไทยส่งให้กับกกตในข้อเจ็ดครับ เราจะเห็นครับว่าพรรคเพื่อไทยมีการเสนอเพิ่มงบประมาณให้กับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเพื่อนำไปใช้ในการอุดหนุนเด็กยากจนที่อาจจะหลุดหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษาเพิ่มเสนอเพิ่มขึ้นมาทั้งหมด แปดพัน ล้านบาท แต่พอเราไปดู เอกสารงบประมาณครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงเราจะเห็นว่าผ่านมาสองปีงบประมาณแล้วนะครับภายใต้รัฐบาลเศรษฐางบของกองทุนเพื่อความเสมอภาคครับทางการศึกษาในปีล่าสุดกลับสูงกว่างบของกสศในปีสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เพียงแค่ไม่ถึง หนึ่งพัน ล้านบาทเท่านั้นหรือคิดเป็นแค่ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายที่ท่านวางไว้ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วครับเพื่อนสมาชิกจากซีกรัฐบาลก็ได้อภิปรายไว้นะครับว่าปัญหาเรื่องของการที่มีเด็กตกหล่นออกจากระบบการศึกษาเป็นปัญหาที่เรารอไม่ได้ แต่ท่านประธานครับขนาดมติครม.ของท่านเองครับที่อนุมัติการเพิ่มเงินอุดหนุนพิเศษให้กับผู้ปกครองยากจนในประเทศนี้จาก สามพัน บาทต่อเดือนขึ้นมาเป็น สี่พันสองร้อย บาทต่อเดือนหรือเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนท่านยังให้เขารอเลยครับ ท่านยังไม่ยอมเพิ่มให้เขาทันทีแต่ท่านให้เขารอสามปีกว่างบประมาณนั้นจะค่อยๆถูกขยับขึ้นมาเพิ่มขึ้นเต็มอัตราแบบขั้นบันได ดังนั้นครับประธานจากตัวอย่างแรกนี้ผมอยากให้เรานึกอยู่เสมอครับ ตอนที่เราลงมติในค่ำคืนนี้ว่าทุกบาทที่เราต้องการไว้เพื่อไปใช้ในนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้นก็จะเป็นทุกบาทที่เรามีน้อยลงครับ ในการ ช่วยเหลือผู้ปกครองที่กำลังลำบากที่สุดในประเทศนี้อย่างตรงจุดอย่างพุ่งเป้าเพื่อให้เขาสามารถไปใช้ในการจ่ายค่าหนังสือค่าอุปกรณ์ค่าเดินทางและทำให้เขาสามารถส่งลูกเขากลับไปเรียนหนังสือได้ มาสู่ตัวอย่างที่สองครับท่านประธานจากทั้งหมดสามตัวอย่าง ก็ต้องเริ่มต้นแบบนี้ครับท่านประธานว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับผมได้มีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ขายในตลาดและก็ร้านค้าที่อำเภอปากพนัง ผมรู้ครับว่าวันนี้ร่างพรบงบประมาณเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ตจะเข้ามาสภาแห่งนี้ผมก็เลยถามทุกคนเลยครับ ว่าพี่คิดว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้นจะช่วยร้านพี่หรือไม่ ด้วยความเป็นธรรมนะครับคำตอบที่ได้กลับมาค่อนข้างหลากหลาย บางท่านก็ฝากให้ผมมาเร่งทางรัฐบาล บางท่านก็ฝากให้ผมมาค้านทางรัฐบาลแต่เชื่อไหมครับว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับอย่างเป็นเอกฉันท์คือการฝากให้ผมนั้นมาบอกกับรัฐบาลให้มาช่วยเหลือเรื่องค่าไฟเป็นการเร่งด่วน ท่านประธานอาจจะคิดว่าเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตกับเรื่องของค่าไฟนั้นเป็นเป็นมาตรการคนละส่วนกันแต่ความจริงแล้วมาตรการทั้งสองด้านนี้ก็มาจากกระเป๋าเงินเดียวกันทั้งนั้นดังนั้นครับการเทหมดหน้าตักของรัฐบาลกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตก็อาจจะต้องแลกมา กับค่าไฟที่แพงขึ้นด้วยเช่นกัน ท่านประธานครับในช่วงท้ายปีนี้ประชาชนนั้นไม่เพียงจะต้องมาลุ้นนะครับว่าพวกเขาจะได้รับเงินหมื่นตามที่รัฐบาลสัญญาหรือไม่แต่พวกเขาต้องมาลุ้นเช่นกันครับว่าค่าไฟนั้นจะเพิ่มขึ้นมากี่บาท จะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ สี่จุดหกห้า บาทต่อหน่วยหรือจะขึ้นแบบอำมหิตแบบโหดเหี้ยมทะลุหกบาทต่อหน่วย ท่านประธานครับความจริงผมต้องชื่นชมทางรัฐบาลนี้นะครับ ที่ได้รักษาสัญญาที่ให้ไว้ก่อนเลือกตั้ง ว่าพอเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วค่าไฟจะลดทันที แต่สงสัยรัฐบาลจะลืมพูดต่ออีกนิดนะครับ ว่าพอลดทันทีไปแล้วค่าไฟก็จะเด้งกลับขึ้นมาทันทีเช่นกันเพราะพอเราไปดูตัวเลขครับ หลังจากค่าไฟเด้งกลับขึ้นมารอบหนึ่งที่ สี่จุดหนึ่งแปด บาทต่อหน่วยเมื่อเดือนมกราคมเมื่อต้นปีนี้ ความหวังอันริบหรี่ครับที่ประชาชนมีว่าทางรัฐบาลนั้นจะช่วยตรึงค่าไฟไว้ที่ สี่จุดหนึ่งแปด บาทต่อหน่วยต่อไปอีกสักพักหนึ่งก็ดูเหมือนจะถูกท่านนายกนั้นปิดประตูดับความฝันไปตอนที่ท่านนายกมาตอบกระทู้สดที่สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะในขณะที่รัฐบาลมีงบกลางครับในส่วนที่เรียกว่าเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นที่เหลืออยู่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าล้านบาท ซึ่งในเชิงทฤษฎีแล้วก็เพียงพอครับสำหรับ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทที่ทางโฆษกของกกพบอกว่าต้องใช้เพื่อตรึงค่าไฟไว้ที่ สี่จุดหนึ่งแปด บาทต่อหน่วยเท่าเดิม แต่ท่านนายกครับก็ได้ยืนยันกลางสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่างบกลางที่เหลืออยู่นั้นจะต้องกันบางส่วนไว้ครับสำหรับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งทำให้เราไม่รู้เลยครับว่าตกลงแล้วรัฐบาลนั้นจะเหลืออยู่กี่บาทที่สามารถนำมาใช้ในการช่วยพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเรื่องค่าไฟหรือค่าน้ำมันก็ดี เลยไม่น่าแปลกใจครับท่านประธานเมื่อพอท่านนายกถูกนักข่าวถามและสัมภาษณ์เมื่อวานว่ามาตรการค่าไฟที่ท่านสั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกลับไปคิดและกลับมานำเสนออีกสัปดาห์หนึ่งจะรวมไปถึงการตรึงค่าไฟหรือไม่ท่านนายกจึงไม่สามารถให้คำตอบได้ ความจริงแล้วถ้าพูดถึงการที่ท่านนายกมาสภาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมเห็นด้วยครับอีกประโยคนึงที่ท่านนายกพูดเอาไว้นะครับ ท่านนายกพูดเอาไว้ครับว่าในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั้นไม่ใช่ทุกอย่างที่ต้องใช้งบประมาณครับ แต่อาจจะทำได้ด้วยการใช้ความมุ่งมั่นและการประสานงาน ที่ผมเห็นด้วยครับว่าความจริงเอกสารนโยบายครับที่พรรคเพื่อไทย ได้เสนอให้กับกกตในข้อที่สามสิบเอ็ดครับ ก็เขียนไว้ชัดครับในส่วนของนโยบายที่เกี่ยวกับการลดค่าไฟครับ ว่าการลดค่าไฟนั้นต้องใช้ความกล้าหาญและเด็ดขาด ในการเจรจากับกลุ่มทุน แต่ท่านประธานครับด้วยความเคารพในเรื่องของค่าไฟนั้นผมยังไม่เห็นท่านนายกครับแสดงความมุ่งมั่นความกล้าหาญความเด็ดขาดอย่างไรหรือความพยายามประสานงานอย่างไรในการไปเจรจากับกลุ่มทุนขนาดใหญ่เพื่อแก้สัญญาที่เป็นต้นตอของค่าไฟที่แพงสำหรับพี่น้องประชาชนณปัจจุบัน เป็นสัญญาอำมหิตครับที่ทำให้โรงไฟฟ้านั้นยังสามารถได้เงินฟรีแม้ไม่เดินเครื่องสักนาทีเดียวเป็นสัญญาอำมหิตครับที่ทำให้โรงไฟฟ้าเหล่านี้สามารถทำกำไรต่อไปได้บนความยากลำบากของพี่น้องประชาชน พอจะเป็นวิธีที่ไม่ต้องใช้เงินแต่ต้องใช้ความกล้าหาญและเด็ดขาดท่านนายกก็ไม่เร่งทำ พอจะเป็นวิธีที่ไม่ต้องอาศัยความกล้าหาญแต่สามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้เราก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะมีงบเหลือไหมหลังจากการวางบางส่วนไว้ให้กับดิจิทัลวอลเล็ต มิน่าครับประชาชนก็เลยกังวลว่าครึ่งหลังของปีนี้บิลค่าไฟนั้นก็มีแต่จะสูงขึ้นและก็สูงขึ้น ส่วนตัวอย่างที่สามตัวอย่างสุดท้ายครับท่านประธาน นั่นก็คือการเทหมดหน้าตักของรัฐบาลกับดิจิทัลวอลเล็ตนั้นอาจจะต้องแลกมาด้วยสวัสดิการที่ถูกแช่แข็ง ท่านประธานสังเกตไหมครับว่าหลายครั้งครับที่ฝ่ายค้านเรามาทักท้วง และก็จี้ถามรัฐบาลเรื่องแหล่งงบประมาณสำหรับดิจิทัลวอลเล็ต หลายครั้งนะครับฝ่ายรัฐบาลหลายคนตั้งแต่ระดับผู้สนับสนุนจนถึงระดับรัฐมนตรีก็มักจะพยายามตอบโต้เราครับโดยการพลิกมาถามเรา ในฐานะพรรคฝ่ายค้านเกี่ยวกับนโยบายที่เราเคยเสนอไว้ในการเพิ่มสวัสดิการเด็กเล็กและผู้สูงอายุ เสมือนกับว่า พรรคท่าน และพรรคพวกผมนั้นกำลังต่อสู้กันทางความคิดระหว่างพรรคท่านที่มุ่งเน้นในการแก้ปัญหาผ่านดิจิทัลวอลเล็ตและพรรคผมที่มุ่งเน้นในการเพิ่มสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชน แต่ท่านประธานครับรัฐบาลคงลืมไปครับว่าความจริงแล้วก่อนการเลือกตั้ง ทางพรรคในส่วนของรัฐบาลเองก็เคยหาเสียงไว้เรื่องการเพิ่มสวัสดิการประชาชนไม่น้อยหน้ากว่าพรรคผมไปมากเลยมากเลยนะครับ เพราะหากเราไปดูครับเอกสารนโยบายที่ทางพรรคเพื่อไทยยื่นให้กับกกตเราจะเห็นครับว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้สัญญาเพียงแค่จะหางบประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทที่เขียนไว้ณเวลานั้นนะครับมาทำดิจิทัลวอลเล็ตในข้อ หกสิบแปด เท่านั้นแต่ทางพรรคเพื่อไทยก็เคยสัญญาไว้เช่นกันครับว่าจะเพิ่มงบประมาณสูงถึง สามแสน ล้านบาทให้กับสวัสดิการผู้สูงอายุในข้อที่ ยี่สิบสอง หรือหากขยับไปดูเอกสารนโยบายที่พรรคร่วมรัฐบาลครับเสนอไปที่กกตส่งไปให้กกต พรรคหนึ่งครับก็สัญญาว่าจะเพิ่มงบเบี้ยผู้สูงอายุ สี่แสน กว่าล้านบาทเกือบจะแตะ ห้าแสน กว่าล้านบาทอีกพรรคนึงครับก็สัญญาว่าจะเพิ่มงบผู้สูงอายุ สี่หมื่น กว่าล้านบาท ผมก็สงสัยเหมือนกับท่านประธานแหละครับ ว่าหาเสียงกันไว้แรงขนาดนี้แล้วรัฐบาลจะเริ่มขยับเรื่องงบสวัสดิการผู้สูงอายุกี่โมง เพราะแม้อนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐครับของกระทรวงพม.ก็เคยออกมาให้ข่าวครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ต้นปีนี้ว่าจะมีการเสนอให้ครม.นั้นมีมติเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปทุกคนภายในกลางปีนี้ และถึงแม้เพื่อนๆสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้จากหลายพรรคครับก็เคยอภิปรายเห็นชอบและก็ลงมติรับทราบรายงานของคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมเมื่อเดือนมีนาคมเมื่อต้นปีนี้ที่เสนอให้เพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนต่อคนทันทีในงบประมาณปี หกแปด แต่เราก็ยังไม่เห็นเลยครับรัฐบาลขยับเรื่องการเพิ่มอัตราเบี้ยผู้สูงอายุแม้แต่นิดเดียว หรือมาถึงวันนี้พอท่านหมกมุ่นกับการหางบให้กับ Digital Wallet ก็เลยทำให้ท่านเปลี่ยนใจมาพึงพอใจกับระดับสวัสดิการในประเทศของเราไปเรียบร้อยแล้ว ไม่น่าครับท่านประธานเมื่อสัปดาห์ก่อนครับผมเห็นว่าทางเพจอย่างเป็นทางการของพรรคเพื่อไทยครับก็ได้ลงโพสต์ครับพร้อมภาพกราฟิกอันใหญ่โตครับเพื่อโปรโมทเรื่องของเงินเด็กเล็กซึ่งในแคปชั่นก็จะมีการพูดถึงเบี้ยคนพิการและก็เบี้ยผู้สูงอายุด้วยเช่นกันเสมือนกับว่าเป็นผลงานความสำเร็จหรือการยกระดับสวัสดิการอะไรครั้งใหญ่โตครับ แต่พอไปดูจริงๆในรายละเอียดครับเราจะเห็นว่าสิ่งที่รัฐบาลเศรษฐาได้ทำมาและนำมาโพสต์นั้น ไม่ได้มีอะไรใหม่เลยครับ ไม่ได้มีตรงไหนที่ไปเพิ่มจำนวนคนหรือกลุ่มเป้าหมายที่เข้าถึงสวัสดิการไม่ได้มีตรงไหนที่ไปเพิ่มอัตราของสวัสดิการที่แต่ละคนนั้นได้รับต่อหัวครับแต่เป็นเพียงประเภทเงื่อนไขและก็ระดับหรือว่าอัตราของสวัสดิการที่เขาทำกันมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลก่อนหน้านี้แล้ว จากนั้นท่านประธานทั้งสามตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นค่าไฟที่อาจจะแพงขึ้นไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการที่ถูกแช่แข็ง ล้วนเป็นตัวอย่างของปัญหาครับที่ความจริงพรรคเพื่อไทยเคยมีข้อเสนอและคำสัญญาเชิงนโยบายไว้เองทั้งนั้น นี่ขนาดผมยังไม่ได้พูดถึงโครงการเดิม ที่รัฐบาลนั้นไปยกเลิกหรือว่าแปลงร่างเพื่อประหยัดงบ อย่างโครงการไร่ละพันครับที่ตอนนี้ก็ดูมีท่าทีเหมือนจะถูกแปลงร่างมาเป็น ปุ๋ยคนละครึ่ง นี่ขนาดผมยังไม่ได้พูดถึงโครงการใหม่ๆที่รัฐบาลควรจะมีแต่อาจจะยังไม่เคยนึกถึงแต่อาจจะมีงบไม่พอแล้วอย่างเช่นการลงทุนในการยกระดับทักษะของคนทุกช่วงวัยผ่านการอุดหนุนคูปองฝึกทักษะ จากนั้นก็ท่านประธาน การที่เราเทหมดหน้าตักกับ Digital Wallet นั้น ไม่เพียงแต่เสี่ยงจะทำให้รัฐบาลมีงบประมาณน้อยลงในการดำเนินนโยบายเพื่อมารับมือกับความท้าทายใหม่ๆต่างๆที่เข้ามาอย่างที่เราคาดไม่ถึงครับ แต่การเทหมดหน้าตัก กับ Digital Wallet นั้นจะทำให้รัฐบาลเศรษฐาในปัจจุบันอาจจะไม่มีงบประมาณเพียงพอในการทำตามคำสัญญาเชิงนโยบายอื่นๆที่พรรคท่านเองเคยหาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนด้วยซ้ำ ท่านไม่ต้องไปส่งให้กฤษฎีกาตีความหรอกครับว่า iPad มันคือ iPad หรือไม่ ผมว่าท่านส่งให้กฤษฎีกาตีความดีกว่าครับว่าพรรคเพื่อไทยในวันนี้เป็นพรรคเพื่อไทยเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยที่ส่งเอกสาร นโยบายและคำสัญญาเชิงนโยบายให้กับกกต.ก่อนการเลือกตั้งหรือไม่ จากนั้นครับท่านประธานหากวันนี้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้จะอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมให้กับรัฐบาลเพื่อเดินหน้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ต ก็เปรียบเสมือนครับการยื่นดาบให้รัฐบาลนั้นสามารถตัดงบประมาณสำหรับนโยบายอื่นๆรวมกันทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท แน่นอนครับว่าหากร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรประชาชนก็อาจจะมีโอกาสมากขึ้นที่จะได้เงินหมื่นบาทภายในปลายปีนี้ แต่สิ่งที่ประชาชนอาจจะต้องแลกมาครับ อาจจะรวมไปถึงเด็กและเยาวชนที่ต้องหลุดออกจากโครงการศึกษามากขึ้นอาจจะรวมไปถึงค่าไฟที่แพงขึ้นอาจจะรวมไปถึงสวัสดิการที่ถูกแช่แข็งนานขึ้นหรืออาจจะรวมไปถึงอีกหลายปัญหาครับที่ถูกต่ออายุออกไปหรือว่าถูกทำให้หนักหนาสาหัสกว่าเดิม สำหรับเพื่อนสมาชิกจากซีกฝ่ายค้านครับ ผมเข้าใจว่าเราเห็นตรงกันว่าการลงมติไม่เห็นชอบ ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมในวันนี้นั้นไม่ใช่การลงมติไม่เห็นชอบการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่การลงมติเพื่อจะบอกว่าเศรษฐกิจนั้นดีอยู่แล้วครับแต่เป็นการลงมติเพื่อจะบอกว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเป็นมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ได้ไม่คุ้มเสียและเพื่อยืนยันครับว่าเราจะไม่ออกเช็คให้กับนโยบายที่ถูกคิดมาแบบลวกๆสำหรับเพื่อนสมาชิกจากพรรคร่วมรัฐบาลครับ ผมเข้าใจดีว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ต ไม่ใช่ไอเดียของท่าน ฟังคำอภิปรายมาตลอดวันแล้วอ่านระหว่างบรรทัดผมก็เชื่อว่าบางท่านก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยด้วยซ้ำแต่ผมก็เคารพครับว่าท่านเองก็ให้เกียรติและก็เคารพ พรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลในการพยายามจะผลักดันนโยบายเรือธงของตนเองไว้เต็มที่ แต่ผมอยากจะชวนท่านลองคิดเช่นกันครับ ว่าตอนที่ท่านนายกมาเชิญพรรคท่านร่วมรัฐบาลนั้น ท่านนายกได้พูดอย่างตรงไปตรงมากับท่านหรือไม่ว่าเขาไม่ได้คิดไว้ก่อนว่าจะหางบประมาณส่วนไหนมาทำให้นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้นสามารถเดินหน้าได้ และเมื่อวันก่อนครับที่ตัวแทนของพรรคท่านไปร่วมกันทานข้าวเย็น เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ท่านนายกได้รับประกันกับตัวแทนของพรรคท่านหรือไม่ครับ ว่างบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อย ล้านบาทที่ท่านนายกจะต้องตัดเพื่อโยกไปใช้กับดิจิทัลวอลเล็ตจะไม่เป็นการตัดงบนโยบายเรือธงของพรรคท่านจะไม่เป็นการตัดงบโครงการที่สำคัญ สำหรับกระทรวงที่ท่านมีรัฐมนตรีไปกำกับดูแลและจะไม่เป็นการตัดงบที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่นั้นพื้นที่ของท่านนั้นต้องเดือดร้อนด้วยเช่นกัน สำหรับเพื่อนสมาชิกในพรรคเพื่อไทยครับ ผมรู้ครับว่าพรรคท่านกับพรรคผมคงมีมุมมองหลายเรื่องที่ไม่เหมือนกัน ผมคงไม่ขอให้พวกท่านนั้นต้องมาคิดเหมือนพวกผมครับ เพราะความจริงแล้วยิ่งเรามีความคิดที่แตกต่างกันเท่าไหร่ยิ่งเราแข่งขันทางความคิดกันเข้มข้นแค่ไหนคนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็คือพี่น้องประชาชน แต่ในค่ำคืนนี้ผมขอจากท่านเพียงแค่สองอย่างครับ อย่างที่หนึ่งครับท่านประธาน ผ่านไปยังเพื่อนๆสมาชิกจากพรรคเพื่อไทยและผ่านไปยัง คณะรัฐมนตรีครับ อย่างที่หนึ่งที่อยากจะขอครับคือหากท่านยังจะคงเดินหน้าต่อด้วยนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต ผมขอให้ท่านยืนยันกับพวกเราครับ ว่าเหตุผลที่ทำให้ท่านเดินหน้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้น เป็นเพราะท่านเชื่อจากใจจริงๆครับว่านโยบายนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เป็นเพราะท่านกลัวครับ ว่าท่านจะถูกมองว่าเป็นคนไม่รักษาคำพูด หากท่านล้มเลิกและยุติโครงการดิจิทัลวอลเล็ต เพราะหากจะให้คำแนะนำกันตรงๆนะครับด้วยความเคารพเพื่อทำให้ท่านไม่ต้องมีความกลัวนี้ ประการที่หนึ่งครับต้องยอมรับว่าท่านเองก็ผิดคำพูดมาหลายครั้งแล้วกว่าจะมาเป็นรัฐบาลและก็ดำรงอยู่ถึงทุกวันนี้ ประการที่สองครับหากวันนี้ท่านสามารถเข็นนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตออกมาได้ก็ต้องยอมรับว่าหน้าตาของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตในวันนี้ ก็มีหน้าตาที่แตกต่างหรืออาจจะเรียกว่าเป็นนโยบายเดียวกันไม่ได้กับดิจิทัลวอลเล็ตที่ท่านหาเสียงไว้ก่อนการเลือกตั้ง และประการที่สามครับ หากท่านจะเทหมดหน้าตักกับดิจิทัลวอลเล็ตด้วยวิธีการแบบนี้จริงๆท่านก็อาจจะไม่เหลืองบประมาณเพียงพอครับในการมารักษาคำพูดและคำสัญญาเชิงนโยบายอื่นๆที่ท่านเคยให้ไว้กับพี่น้องประชาชนอยู่ดี ดังนั้นครับ การเดินหน้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตในวันนี้ก็ไม่ได้จะทำให้คำพูดของท่านนั้น มีความน่าเชื่อถือกลับขึ้นมาขึ้นกลับขึ้นมาเหมือนกับก่อนการเลือกตั้ง ดังนั้นครับ ผมขอให้รัฐบาลนั้นใช้อิสรภาพที่ท่านได้ด้วยเหตุผลนี้ ในการตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตบนเหตุและผลทางเศรษฐกิจในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่ บนพื้นฐานของผลประโยชน์ทางการเมืองที่ท่านเคยอาจจะวาดหวังไว้ ส่วนอย่างที่สองครับที่ผมอยากจะขอกับเพื่อนสมาชิกจากรัฐบาลและก็ทางคณะรัฐมนตรีครับ ก็คือหากท่านเชื่อครับว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนั้น เป็นทางรอดสำหรับประเทศนี้จริงๆ ผมขอให้ท่าน ไปให้สุดเลยครับ และยืนยันว่าท่านจะไม่โทษคนอื่นนอกเหนือจากตัวท่านเองหากท่านทำมันไม่สำเร็จ ท่านไม่ต้องมาโทษพวกเราพรรคฝ่ายค้านนะครับเพราะพวกเราเสนอแนะอะไรไปพอกลับมาโหวตในสภาแห่งนี้ท่านก็มีเสียงมากกว่าเราอยู่ดี ท่านไม่ต้องไปโทษนักวิชาการหรอกครับที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เพราะท้ายสุดแล้วนโยบายจะได้ผลหรือไม่เวลาก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ และท่านก็ไม่ต้องไปโทษหน่วยงานรัฐ หรือว่าข้าราชการต่างๆที่ออกมาทักท้วงเกี่ยวกับความเสี่ยงทางกฎหมายหรอกครับเพราะหากกฎหมายฉบับไหนมันเสี่ยงจะเป็นอุปสรรคจริงๆไม่ว่าจะเป็นพรบวินัยการเงินการคลังพรบวิธีงบประมาณพรบธกส ซึ่งอาจจะถูกพับไปแล้วหรือพรบเงินตราซึ่งอาจจะถูกพับไปแล้ว อำนาจในการแก้ไขกฎหมายก็อยู่ในมือท่านครับ แต่ท่านก็สามารถเสนอแก้กฎหมายได้ทุกฉบับอยู่แล้วด้วยเสียงข้างมากที่ท่านมีในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เหมือนกับที่ท่านนายกเคยแนะนำกับพวกท่านเองในวันที่ท่านนายกรับตำแหน่งว่าปัญหาอะไรที่ติดที่กฎหมายก็แก้ที่กฎหมาย ดังนั้นครับท่านประธานถ้าท่านเชื่อจริงๆว่านโยบายนี้จะสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจได้ถ้าท่านเชื่อจริงๆว่านโยบายนี้จะเป็นการใช้งบประมาณ สี่แสนห้าหมื่น กว่าล้านบาทจากภาษีพี่น้องประชาชนในวันนี้และจากภาษีพี่น้องประชาชนในอนาคตอย่างคุ้มค่าที่สุด ถ้าท่านเชื่อจริงๆว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นทางรอดสำหรับประชาชนและประเทศ ผมขอให้ท่านทำมันเต็มที่เลยครับ ในฐานะแกนนำพรรคฝ่ายค้าน พวกผมคงไม่หยุดที่จะตรวจสอบท่านทักท้วงท่านเสนอแนะท่านในด้านที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน และวันนี้พวกผมก็คงไม่สามารถลงมติเห็นชอบให้กับร่างพรบงบประมาณเพิ่มเติมที่ท่านเสนอเข้ามาสภาแห่งนี้ได้ แต่สิ่งที่พวกผมสามารถให้คำมั่นสัญญากับท่านได้ครับ นั่นก็คือคุณค่าหนึ่งที่พวกเราพรรคก้าวไกลเรายึดถือเหนือความแตกต่าง ในเชิงความคิดทางนโยบายนั้น คือหลักการและคำยืนยันครับ ว่าเราจะไม่ดึงเอาอำนาจนอกระบบ มาล้มคำสัญญาเชิงนโยบายที่ท่านให้ไว้กับพี่น้องประชาชนเจ้าของประเทศ แต่หากมาถึงตอนนี้ครับ หากมาถึงวันนี้ท่านยังคงดึงดันที่จะเดินหน้าเทหมดหน้าตักกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตผ่านการเสนอพรบงบเพิ่มเติมปี หกเจ็ด ในวันนี้ หรือแม้กระทั่งการเสนอพรบงบเพิ่มเติมปี หกแปด ในอนาคต ผมเพียงแค่ขอครับ ให้ท่านพร้อมรับผิดชอบกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของท่าน และพร้อมน้อมรับคำพิพากษาจากพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งถัดไป ขอบคุณครับท่านประธาน